オズマ、
ออสมา
ティロ、すぐに行く。
ข้ามาหาเจ้าแล้ว ระหว่างเดินทางเราจะได้เจอกับเอกสารฉบับหนึ่ง บันทึกการขนส่งฮิสมา ในที่สุดเราก็มาถึงวิทารอน เดินทางสองเดือนเต็มๆ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย พวกเขาสั่งให้เราไปขนซากศพเจ้ามังกรนี่ ข้าได้ยินมาว่าจะเอาซากศพของมันวางโชว์ที่จัตุรัสกลางเมือง เพื่อแสดงถึงความรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิ แต่ใบหน้าของผู้คนที่ได้เห็นซากมังกรตัวนี้ต่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว
本当にヒスマなんか。
ฮิสมาจริงๆหรือเนี่ย
あの混沌は
เห็นหรือเปล่า พลังเคออสมันไหลไปรวมกันที่ไหน
確かめねばならん。
ลองไปตรวจสอบดูสิ
久しいな、
ไม่เจอกันนานนะ
ルキ友よ。
ไอ้เพื่อนยาก ฮิสมา ข้าจะฆ่าแก ไม่ว่าจะฟื้นขึ้นมากี่ครั้งก็ตาม หลบไปเจ้ามนุษย์
ヒスマを倒せば
พวกเราร่วมมือกัน
きっとより良い世界になるはずだ。
ก็เพื่อให้โลกนี้ดีขึ้น
khazan、
คาซาน
私たち二人の力で
เป็นเจ้าเสมอมา
きっと成し遂げられるぞ。
สหายที่ยอดเยี่ยมที่สุดของข้า
オズマ、
ออสมา
お前と共にヒスマを撃ったあの瞬間すら
พวกเราร่วมมือกันจนสามารถเอาชนะมันได้
無意味になってしまった。
ความรู้สึกนี้มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากันแน่ หลังจากปราบฮิสมาลงได้ ก่อนจะต้องสู้กับผู้ครอบครองเคออส ดาโฟน่าจะแนะนำให้เราไปเอาดาบและโซ่ของโลกวิญญาณ เพื่อมาใช้ต่อสู้กับออสมา ตรงนี้มันจะเป็น quest เสริมนะครับ ถ้าจะเอาฉากจบที่แท้ true เราก็ต้องทำนะครับ เดินทางมาที่ปราสาทดาเรียน ที่ซึ่งมีดาบปิดผนึกเอาไว้อยู่ เราจะเจอกับลันติมอสอีกครั้ง
火山様。
นี่ท่านก็จะมาขโมยดาบในตำนานอีกคนหรือเนี่ย ท่านลอร์ดแห่งปราสาทดาเรียนคือลุงของข้า ดังนั้นดาบในตำนานมันก็ต้องเป็นของของข้า
剣を探している。
แต่ก็เอาเถอะ จะให้ข้าใช้ดาบแล้วออกไปสู้พวกสัตว์ประหลาดนั่นเหรอ <laughs> ยกมันให้ท่านดีกว่า ขอแค่ท่านจัดการพวก monster ที่อยู่ในปราสาทนี้ให้หมดก็พอ
この苦痛に耐えることができれば
ถ้าข้าทนความเจ็บปวดนี้ได้
私も剣の主となれるのだ。
พลังของดาบจะต้องเป็นของข้า
なぜだ。
ทำไม
なぜ私はこの剣を手にできない。
ทำไมมันถึงไม่ขยับวะ
もうすぐ
ดาบเล่มนี้
剣が呼び出した存在であり、お前の未練、
มันจะทดสอบจิตใจของเจ้า
お前が乗り越えるべき過去が現れるはずだ。
เจ้าจะต้องเอาชนะความเศร้าเสียใจของเจ้าให้ได้
私を殺すんですね。
ท่านจะสังหารข้าอีกครั้งงั้นหรือ
การมาเอาดาบครั้งนี้ทำให้เราได้รู้ว่าคาซานเสียใจเรื่องของเอลามินมากที่สุด แต่มันเป็นบททดสอบที่เขาต้องผ่านไปให้ได้
ああ、久しいな。
ดาบของข้า
我が権威よ。
ช่างยาวนานเหลือเกิน เบลดแฟนทอมดีใจได้ไม่นาน ดาโฟน่าก็โผล่มาขัดใจซะได้
聖者よ。
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ
その剣の本当の持ち主は
แต่ดาบเล่มนี้ไม่ใช่ของเจ้าซะหน่อย
別に。
ท่านคารอนแค่ให้ยืมใช้งานเท่านั้น เมื่อบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว ท่านก็จะยึดมันคืน บ้าเอ้ย อะไรก็คารอนคารอน ระวังลิ้นของเจ้าไว้ให้ดีเถอะ
我々なのだ。
เดินทางต่อมาที่ใต้ดินของเมืองวิทารอน เพื่อมาเอาโซ่ของโลกวิญญาณ
鎖は
ข้าสัมผัสได้
ここにある。
โซ่อยู่ใกล้ๆนี้แหละ
不愉快な記憶が蘇ってくる。
สถานที่แห่งนี้ เต็มไปด้วยความทรงจำที่แย่มาก
鎖に縛られた存在たちを眠らせる。
จัดการไอ้พวกที่เฝ้าโซ่ไว้ให้หมดซะ
本当か。
นี่สินะ
これを我々に。
ช่างง่ายดายนัก
我々を騙したのか。
เจ้าหลอกข้างั้นเหรอ
まさか。
หลอกเจ้าเนี่ยนะ ไม่ไม่
お忘れですか？遠い昔のあの日のこと。
คงจำเรื่องเมื่อตอนนั้นได้สินะ
あなたは恐れ多くもカロン様に対し反旗を翻しました。
ตอนที่เจ้าคิดจะต่อต้านและขัดขืนท่านคารอน
当時
เจ้าถูกโซ่ล่ามเอาไว้
暴れていたあなたを屈服させたのが
การก่อกบฏจึงจบลง
この鎖です。
お主、私に逆らうことなどできん。
เจ้าไม่สามารถต่อต้านข้าได้หรอก
聖者よ、
โซ่นี้เป็นอาวุธของโลกวิญญาณ
これは冥界の存在のみが所持できる。
มีเพียงผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณเท่านั้นที่จะใช้มันได้
そのためファントムの中に入れさせていただきました。
ดังนั้นจึงใส่มันไว้ในตัวของเบลดแฟนทอม และถ้าเกิดเจ้าตุกติกทำผิดพันธสัญญาอีกแล้วก็ โซ่นั้นจะรัดคอเจ้า
忌々しい。今すぐこれを取り出せ。
บ้าเอ้ย
混沌の持ち主に立ち向かうためには
ทีนี้เราก็ได้อาวุธไว้สำหรับจัดการกับออสมาทั้งสองอย่างแล้วนะครับ
必要になると思います。
ได้เวลาถึงศึกสุดท้ายสักที
それでも取り出してほしいのですか？